อันนี้คือวันที่สอง ต่อเนื่องกันโอ้หนุกหนานจัง เดอะแลบแลนด์สไลเดอร์โอ้ เล่นกันทุกวัน สนุกหนานหนุกหนาน โอ้ลงปูดนี่
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวก่อนให้เจ๊มาก่อน เดี๋ยวโกบอก
มา ลงโป้งนี่ไป <laughs> ไปแล้วหนุกหนานเลย โอ้ เล่นสไลเดอร์ทุกวัน นั่น ว่ายน้ำทุกวันสไลเดอร์ทุกวันเดอะรับแลนด์ แพที่เดอะรับแลนด์ นั่น ปลาวาฬเกยตื้น3 ตัว 5 ตัว ปลาโลมา ไก่ตื้น5 ตัว นั่นก็ไปเลย นั่น นี่คือวันที่สอง